สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 2 นะ อยู่ที่บทที่ 3 ครับ เรื่องพีระมิดกรวยแล้วก็ทรงกลมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของกรวยอยู่นะ อยู่ในแบบฝึกหัดที่ 3.2 ขอไข่ครับ หน้า 146 นะ เราจะมาหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยครับ หาพื้นที่ผิวของกรวย สูตรเต็มๆของมันก็คือพื้นที่ของกรวยนะ จะมีพื้นที่ผิวข้างกับพื้นที่ฐาน ตัวนี้จะเป็นพื้นที่ผิวข้าง ตัวนี้จะเป็นพื้นที่ฐานนะครับ อันนี้ยังไม่เกี่ยว โอเคไหมนะครับ นั้นแสดงว่าพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิว เขียนสูตรให้ก่อน พื้นที่ผิวนะ จะมีพาย RL บวกกับพาย R กำลังสอง อันนี้เป็นผิวข้างครับ อันนี้เป็นพื้นที่ฐานนะ L ตัวนี้คืออะไร L ตัวนี้คือสูงเอียงครับ นี่ L ตัวนี้คือสูงเอียง นี่ L ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้คือสูงเอียง สูงเอียงหาได้จากพีทาโกรัสครับ หาได้จากพีทาโกรัส เอามาใช้เต็มๆเลยเรื่องนี้นะ พีทาโกรัสใช้บ่อยมาก เนี่ยสูงเอียงนะ นั้นเรามาเริ่มข้อ 1 เลย ข้อ 1 เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ผิวข้างครับของสังกะสีพื้นที่ผิวข้างก็แค่พาย RL มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว 10 เซนแสดงว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ รัศมีเป็น 5เขียนไว้ก่อน แล้วก็สูง 12 นั้นแสดงว่านะครับข้อนี้ วิธีทำ L คือสูงเอียงครับ L ไม่ใช่สูงตรง ไม่ใช่สูงธรรมดา ถ้าวาดเป็นกรวยนะครับ จะวาดประมาณนี้ครับ นี่วาดประมาณนี้ จะมีสูง นี่ตัวนี้รัศมีนะ อันนี้ครับ ด้านนี้คือสูงเอียง นี่อันนี้ตั้งฉากนะครับ รัศมีเป็น 5 นี่ไง เราเขียนมาแล้วรัศมีเป็น 5 สูงเท่าไหร่ สูง 12 ด้านนี้เป็น L เห็นไหม เราต้องหา L ก่อนครับนะ จากพีทาโกรัสครับ นี่จากพีทาโกรัสนะจะได้ ด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองเท่ากับ 2 ด้านนั้นกำลังสองบวกกัน ได้ 25 บวก 144 ได้ 169 ได้ L กำลังสองเท่ากับตัวนี้ อะไรกำลังสองได้169ครับ ก็คือ 13 เห็นไหมมันใช้พีทาโกรัสเพื่อหา L ก่อน นะครับ เมื่อเราหา L ได้แล้วเราจะเอาไปเข้าสูตรการหา พื้นที่ผิวข้างครับ เราจะเอาไปเข้าสูตรการหาพื้นที่ผิวข้าง นะ นั้นแสดงว่าพื้นที่ผิวข้างครับ ตัวนี้นะ พื้นที่ ผิวข้าง ของอะไรครับ ของกรวย นะของกรวยสังกะสีเนี่ย เท่ากับพายคูณ r คูณ l พายมีค่าเท่ากับ 3.14 คูณ r r เท่ากับ 5 คูณ l เท่ากับ 13 ก็จบ ก็คูณเลขออกมาว่าได้เท่าไหร่ โอเคไหม คูณเลขออกมาแล้วได้เท่ากับ 204.1 พื้นที่หน่วยก็จะเป็นตาราง cm กำลังสองนะตารางเซนติเมตรนี่ หรือเขาจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ cm กำลังสองพื้นที่ถ้าเป็นหน่วยเป็นลูกบาศก์จะเป็นกำลังสาม นี่ครับเห็นไหมข้อ2ใช้นี้ก่อนเสมอ ในการหา L ถ้าโจทย์บอกรัศมีบอกสูงมาเนี่ย บอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาก็ยังหารัศมีได้ก็เป็นครึ่งหนึ่งระวังดีๆกลัวมันหลอก ไปดูต่อข้อต่อไปข้อ2โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งครับมีกระโจมสำหรับให้นักเรียนเล่นครับโดยที่กระโจมนี้สูง150เซน นะครับ ส่วนล่างเป็นทรงกระบอกสูง120อันนี้ครับนี่อันนี้นี่ปึ๊บตรงนี้สูง150นี่เส้นสีส้มนี่150แต่ส่วนที่เป็นทรงกระบอกเนี่ยส่วนตรงเนี้ยสูงเท่าไหร่ สูง120มันจะมีส่วนต่างอยู่เห็นไหม ส่วนต่างคือตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ถึงตรงนี้นี่ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ30ไหม30นี่ไง จะมีส่วนต่างอยู่ แล้วเขาบอกอะไรต่อครับ กระโจมมีรัศมีเท่าไหร่ ยาว นะครับ มีหลังคาเป็นกรวยฐานกระโจมนี่กระโจมตรงนี้ ยาว80เซนถ้าโรงเรียนต้องการวาดลวดลายบน หลังคากระโจมจะมีพื้นที่เท่าไหร่นี่หาพื้นที่ของกระโจมตัวนี้ก็คล้ายๆโจทย์ข้อเดิม ก็คือหาพื้นที่ผิวข้างของกระโจม นะ หาพื้นที่ผิวข้างของกระโจมวาดกระโจมใหม่ได้ไหมเพราะกระโจมตรงนี้มันดูงงๆนี่ข้อ2นะ ข้อ 2 วาดกระโจมใหม่หน่อยกระโจม อันนี้กระโจมเป็นประมาณนี้ สูง ไม่ได้ สูงเท่านี้ผู้เขียนไม่ตรงเลือกใหม่ นี่สูงเท่านี้ สูงตัวนี้เท่าไหร่30 เซนนะ รัศมี80นี่ได้ตัวนี้ เราจะหาสูงอะไรครับเราจะหาสูงเอียง นี่ได้ตัวนี้ นะนี่ไงเอาถอดรูปนี้มาเนี่ยถอดรูปนี้มา นี่ปึ๊บตรงนี้เนี่ย มันจะโค้งนี้หน่อยนี่นะอันนี้30รัศมี80สูงเอียงเท่าไหร่ไม่รู้นี่สูงเอียงเป็นอะไร เป็น L เราก็หา L ก่อนหา L ก็จบครับ แต่ L ข้อนี้ใจร้ายนิดนึง มันจะไม่ลงตัวนิดนึงครับ มันจะไม่ลงตัวนะเราก็บอกว่าจาก พีทาโกรัสครับเขียนให้มันหน่อย จะได้ L กำลังสองเท่ากับ30กำลังสองบวกกับ80กำลังสอง30กำลังสองได้900ครับ บวก64 0อีก2ตัว บวกกันได้ 7,300 ครับ ได้เป็น L กำลังสอง L เดียวได้เท่าไหร่ L เดียวได้ รูทครับ รูท7300ได้ตัวนี้ นี่ได้ L มาแล้ว ถ้าเป็นรูทอ่ะมันจะคูณไม่ได้ครับมันจะหาพื้นที่เป็นตารางลำบากหน่อยเราก็ ไปเปิดเครื่องคิดเลขก็ได้หรือว่าหาค่าประมาณมันถ้ากดเครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับจะได้อยู่ที่ 85.44 ครับ นี่ได้ 85.44 นะ นั้นแสดงว่าจากพื้นที่ครับ พื้นที่ ผิวข้างครับ พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ pi rl ก็ได้ 3.14 คูณ 80 แล้วก็คูณกับ L ก็คือ 85.44 นะครับตัวนี้ครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพราะว่าเลขมันเยอะเดี๋ยวเสียเวลานะครับตัวนี้คูณกันแล้วจะได้ 21,462 ครับจุด528หน่วยก็จะเป็นตารางครับผม เนี่ยตารางเซนติเมตรฝากคูณเอาเองนะ ฝากคูณเอาเองนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยฝากคูณเอาเอง เนี่ยตรงเนี้ยฝากคูณเอาเองนะครับว่าได้อะไร นะก็ได้ประมาณนี้สุดท้ายแล้วมันต้องหา L อยู่ดีเห็นปะพอหา L เจอก็จบโจทย์ถามหาแค่พื้นที่ผิวข้างก็ตอบได้เลย นะครับตัวนี้เวลาตอบก็ เน้นย้ำหน่อยว่า ดังนั้นนะครับสิ่งที่โจทย์ถามอะไรก็ต้องตอบอันนั้นครับตอบทื่อๆไม่เอานะครับ ดังนั้นพื้นที่ครับ พื้นที่ที่ สามารถ วาด ลวดลาย ได้ บน หลังคา กระโจม เนี่ยบนหลังคากระโจม มีประมาณ 21,462.528 ตาราง เซนติเมตรนี่ตัวนี้ นี่ได้ตัวนี้ โอเคไหมนี่ไงก็จบการหาพื้นที่ผิวข้าง ไปดูต่อข้อ3ครับ ข้อ3ขอให้ลูกตุ้มเหล็กมานี่ดังรูปเลยมีรูปด้วยเอากระดาษมาเลย ชึบตัวนี้ นะครับ เป็นกลวยสูง4สูง4ลูกตุ้มนี้สูง4นี่สูง4เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น6นี่เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น6ถ้าเราจะหา L หาเส้นนี้ หา L ด้านนี้4ครับ ด้านนี้3เพราะต้องแบ่งครึ่ง สังเกตรูปสีส้มเอา รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางเราก็จะหา L ได้ เห็นไหมเราจะหา L ได้ครับ นั้นเราจะหา L ก่อนครับ นะ จาก พีทาโกรัสครับ เห็นไหมจากพีทาโกรัสทั้งนั้นเลย นะครับในการหา L จะได้ครับจะได้ L ยกกำลังสองเท่ากับ3กำลังสองบวก4กำลังสองอย่าใช้6นะ6มันคือเส้นผ่าศูนย์กลางครับ6ไม่ใช่รัศมีนะ6ไม่ใช่รัศมีนะรัศมีคือครึ่งหนึ่งครับระวังดีๆโจทย์เล่นบ่อยเงื่อนไขนี้อย่าหลงพลาด3กำลังสองได้9บวก46รวมกันได้25 L กำลังสอง happy ครับตัวนี้ถอดได้ครับได้5ได้5โจทย์ถามหาพื้นที่ผิวและปริมาตรนั้นแสดงเดี๋ยวหาพื้นที่ผิวก่อน พื้นที่ผิวครับโจทย์ถามหาพื้นที่ผิวระวังนิดนึงนะพื้นที่ผิวมันต้องรวมฐานด้วย นะครับ พื้นที่ผิวก็จะเท่ากับพาย RL บวกพาย R กำลังสองบวกพื้นที่ฐานด้วย ระวังนะ ตัวนี้ก็จะได้ 3.14 คูณ 3 คูณ 5 บวกกับ 3.14 คูณ 5 ไม่ใช่คูณ 3 3กำลัง2ได้ตัวนี้นะ ไม่ได้ตัวนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็คูณมาตัวนี้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ แอบใช้เครื่องคิดเลขให้ เพราะเลขมันเยอะนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา 3.14 3.14 คูณ 15 15 คือ 3 อันนี้ได้ 47.1 ตัวนี้คิดในใจได้ 9436 919 บวก 3 เป็น 12 9 3 27 เป็น 28 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็บวกนะครับบวก 28.26 ได้ 75.36 โอเคไหมได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ 75.36 ครับ 75.36 หน่วยก็จะเป็นตารางเซนติเมตร นี่ได้ตัวนี้ตารางเซนติเมตร ก็จบครับ นะยังไม่จบลืมจดถามหาปริมาตรด้วยนะครับ ตัวนี้ก็หาปริมาตรครับ ปริมาตรของกรวยครับ ปริมาตรของกรวยเราเรียนมาแล้วจากคลิปที่แล้วครับ กรวยหัวแหลม1ส่วน3พาย r กำลัง 2h ก็ได้1ส่วน3คูณ 3.14 คูณ3กำลัง2แล้วก็คูณกับสูงก็คือ 4 นะครับ อันนี้คิดเอาเองเลยนะ อันนี้ครูเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะได้ 37.68 หน่วยจะเป็นลูกบาศก์ครับ เลขของหนังสือสวทนี่ไม่ค่อยสวยครับ คือมันให้คิดเลขเยอะไปครับ เกินความจำเป็นครูว่านะ เนี่ยตัวเนี้ยโอ้นั่งคูณกันก็พักหนึ่งอะนะลองไปคูณเอาเองแล้วกันนะครับ นะเราลองเช็คคำตอบดูว่าตรงกันไหมนะ เนี่ยเลขมันเยอะไป เลขพวกนี้ก็อาจจะทดในใจได้คูณได้ โจทย์ถามหาทั้งพื้นที่ผิวแล้วก็กรวยนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับข้อ 3 ก็จบ ไปดูต่อข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ข้อ 4 เขาบอกอะไรมาครับ ข้อ 4 เริ่มเล่นง่ายในการหาค่าแหละ ต้องการทำหมวกรูปกระดาษนะครับ กระดาษรูปกรวยสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่เคยเห็นไหมหมวกคริสต์มาสอ่ะนะ โดยให้ความยาวรอบฐานหมวกเท่ากับ 62.8 เซน ส่วนสูงเอียงยาว 30 หมวกแต่ละใบต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่ตาราง นั้นแสดงว่าหาพื้นที่ผิวข้างถูกต้องไหม โจทย์ข้อนี้หาพื้นที่ผิวข้าง แต่การหาพื้นที่ผิวข้างเราสังเกตสูตรมันก็คือ pi r L รู้ L แล้วนี่ไง สูงเอียงเนี่ยรู้ L แล้ว แต่ยังไม่รู้ R เลย เราจะต้องหา R ก่อนครับข้อนี้นะ ข้อ 4 นี่เราจะต้องหารัศมีก่อนครับ หา R หารัศมี หารัศมีจากไหน จากตัวนี้ครับ จากเส้นรอบรูปครับ เส้นรอบรูปนะ หรือว่าความยาวรอบรูปนะ เท่ากับ2 พาย r ตัวนี้ เส้นรอบรูปโจทย์บอกมาเท่าไหร่ 62.8 นะครับ แล้วก็ 2 คูณกับพาย พายคือ 3.14 แล้วก็คูณกับ r ตัวนี้ โอเคไหม เมื่อได้ตัวนี้นะครับ บางคนบอกติดค่าพายไว้ได้ไหม มันแลจะไม่สวยงามเอาซะเลย ครูแนะนำให้ติดค่าพายได้ครับ ถ้าขี้เกียจคิดตัวนี้นะ เพราะครูดูแล้วเนี่ย โอ้โห เลขมันไม่ค่อยสวยครับ เดี๋ยวพาทำวิธีนี้ ครูยังไม่แทนค่าพาย ครูติดค่าพายไว้ก่อน แล้วก็คูณ r แบบนี้ นั้นแสดงว่าย้ายข้างให้เหลือ r ตัวเดียวครับ r ก็จะเท่ากับ 62.8 ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย2พาย ตัวนี้มันทำอะไรอยู่ ตัวนี้มันคูณอยู่ป่ะ เนี่ยมันคูณอยู่ก็ย้ายลงไปหารเนี่ย2ตัดได้ เนี่ย2ตัดได้2 1 2 2 3 6 2 1 2 จุด นั้นแสดงว่าจะได้รัศมีเท่าไหร่ ได้ r เท่ากับ 31.4 ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยพาย เอารัศมีที่ติดค่าพายไปไว้ก่อน บางคนบอกเอาแทนพายมาได้ไหม แทนพายก็สวยอยู่ ถ้าเราแทนพายมานะ ถ้าเราแทนพายมาตรงนี้ มันก็ได้อะไรครับ 3.14 เห็นไหม มันได้ 3.14 เราก็จะหา r ได้แล้ว ง่ายขึ้น นะครับแทนตรงนี้ก็ได้ ได้ r อะไรเลื่อนกี่จุดเลื่อน2จุดครับตัวนี้ เลื่อน2จุดครับข้างบนก็จะเพิ่ม0มาอีกตัวหนึ่งข้างล่างก็ได้แล้วครับ3 1 4นี่ไงตัดกันได้ เหลือ1เหลือ10นั่นแสดงว่าได้ r เป็น10นี่เห็นไหม เมื่อเราได้ r แล้วเราจะเอา r ไปหาพื้นที่ผิวข้างครับที่จะต้องใช้ทำหมวกครับ โอเคไหม นั้นแสดงว่าเราก็ไปหาพื้นที่ครับ พื้นที่ผิวข้างนะ พื้นที่ผิวข้างสูตรว่าไงครับ พาย rl พายก็เป็น 3.14 คูณ r r เท่าไหร่ r คือ 10 l เท่าไหร่ l โจทย์บอกมาคือ 30 ตัวนี้ โอเคไหม ก็คูณออกมาเลื่อน2จุด เอา 3 คูณแทนพายแล้วใช้ค่าประมาณนะครับ ตัวนี้ 0 2ตัวหาย เนี่ย0มันจะหายไปพร้อมกับจุด ก็เหลือแค่3คูณกับ314 3 4 12 3 1 3 3 3 9ได้ตัวนี้ ไม่มีจุดแล้วจุดหายไปแล้ว ตารางเซนติเมตร เห็นไหมก็ได้ตัวนี้ออกมา จริงๆอ่ะครูจะเล่นค่าพายครูจะติดพายไว้ค่า r เนี่ยติดพายไว้อันนี้ก็ติดพายไว้แล้วก็คูณกับ 31.4 ส่วนพายนะพายมันก็จะตัดกันได้เอาวิธีที่ครูทำเมื่อกี้สีแดงๆไปฝึกใช้ด้วยมีประโยชน์ครับ จะได้ไม่ต้องแทนค่าพายซีซัว เนาะ ไปดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ข้อ 5 ครับ เห็นไหมเคยเห็นไหมหมวกนี้หมวกชาวเวียดนามนะหมวกแบบนี้เนี่ยมาจากเวียดนามนะ เป็นโครงสร้างที่ทำด้วยเส้นไม้ไผ่ครับ เหลาแล้วก็ขดกันเป็นวงกลมยึดกันด้วยใบลาน ถ้าหมวกใบนี้มีความยาวของเส้นรอบวง รอบฐานเนี่ยเท่ากับ128สูงเอียงเท่ากับ สูงเอียงอีกแล้วสูงเอียงคือ L พื้นที่ของใบลานที่เป็นผิวข้างของกรวยได้อะไรคล้ายกับข้อ4เป๊ะ ไม่ยอมบอก R มานั้นแสดงว่าข้อ5เราต้องหาอะไรก่อนครับ หารัศมีก่อน หารัศมีจาก อะไรครับจากเส้นรอบรูปครับ เส้นรอบฐาน เส้นรอบรูปของฐาน เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ของฐานเท่ากับ 2 พาย r เส้นรอบรูปของฐานเท่ากับ128ครับโจทย์บอกมา แล้วก็ใช้2คูณพายคูณ r r อยู่ตัวเดียว ก็ได้เป็น128ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย2พายย้ายมาหารให้หมดตัดได้ครับ เหลือ64นั้นแสดงว่า r เขียนสลับฝั่งมาหน่อยนะ64พายได้ r เท่ากับเท่านี้ ตัวนี้ต้องขออนุญาตติดพายไว้ ถ้าเขียนพายมาเลขมันจะไม่สวยครับมัน 3.14 อ่ะมันจะไม่สวย หรือบางคนอาจจะเขียนมาได้ แต่ว่าอะไรแต่เวลาตอนแทนอ่ะไม่ต้องไปตั้งหารหรือว่าให้หา r ได้ยันคำตอบไม่ต้องครับ ถ้าคุณแทนได้มากสุดคืออะไร ได้ 3.14 ก็ติดค่าไว้เลยหรือติดค่า r ไว้เท่ากับเท่านี้ต่อไปเราก็ไปหาสูตรอะไรครับพื้นที่ผิวข้างของกรวยครับ นะครับพื้นที่ ผิวข้างครับ ของกรวย เท่ากับ พาย RL แทนค่าครับพายติดไว้ คูณกับ r r คืออะไร64ส่วนอะไร ส่วนพายแล้วก็ค่อยคูณกับ l l โจทย์บอกมาป่ะโจทย์บอกมาดิเมื่อกี้สูงเอียงเท่ากับ27นี่ไงเห็นอะไรไหม พายกับพายมันจะตัดกันได้ครับนี่คือทริคอย่างหนึ่งที่การใช้ ตัวนี้คูณกันได้อะไร64คูณ27ได้ 1,728 ครับผม ตาราง เซนติเมตร นี่ R น่ะมันหาได้อยู่2แบบ ถ้าพูดถึงรัศมีอ่ะก็พูดถึงเส้นรอบรูปได้พูดพื้นที่ได้ในการหาค่า R นะครับเนี่ยข้อ5ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ สรุปให้เขาหน่อยนะข้อ5สรุปเองนะ ก็ได้ตัวนี้ครับเห็นไหมข้อ4กับข้อ5มาในทำนองเดียวกันก็คือไม่ยอมบอก R มาไม่บอกรัศมีให้เราหารัศมีเอง รัศมีอย่างง่ายก็คือบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาหารัศมีได้เลย แต่ถ้าบอกเส้นรอบรูปมาคุณก็ต้องมาแก้แบบนี้เส้นรอบรูปเส้นรอบฐาน นะครับหรือว่าถ้าบอกพื้นที่มาก็หา R ได้เหมือนกันเพราะ R จะเป็นตัวนำพาไปหาพื้นที่ผิวข้างได้ ก็คือหา L ได้ ขอโทษหาพื้นที่ผิวข้างได้ L ตัวนี้ก็เล่นแง่อีกหาได้จากไหนหาได้จากพีทาโกรัสก็ได้ นะครับเมื่อบอกสูงมาเนาะมันพลิกแพลงได้หลายแบบครับพยายามยืดหยุ่นมันนะครับ บอกตัวไหนมาหา R เราจะหาได้จากไหนวิเคราะห์คิดย้อนกลับอีกนะครับนิดนึง งงสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ